7 8 9
Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE
กลับเข้าสู่รายการ Reaction with DICE เราเปลี่ยนไปทุก EP เพราะเราจำชื่อรายการไม่ได้
ถูก
เอาเป็นว่าวันนี้คือไม่ได้มา React เพลงใคร แต่เรามา React เพลงตัวเองครับผม
ถูก
ชื่อเพลงว่า
ยิ่งคบยิ่งไม่รัก Why
ทำไม
ทำไม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา React เขาเรียกอะไร prologue
ใช่
หรือว่า MV เอ้ย teaser
มันคือบทนำของ MV ครับเนื้อเรื่องก่อนที่จะถึง MV
นี่
เด็กเพื่อน
ใช่เพื่อน
ได้ข่าวว่าหล่อมากใน MV
หล่อจัดอะ
ดูไหมดู
ดูดู
เรามาไขปริศนาไปด้วยกัน
พอแล้วเนาะ
พร้อม
แล้ว
3 2 1
เอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ทุ่มเลย
อย่าเพิ่ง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 ขับอย่าเพิ่งขับ
คือมันดูเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
เรียบร้อยจริง
มาก
พี่เล็กเท้าเอวแล้วพี่เล็ก
ไม่ทับเอวจับคีย์บอร์ดอยู่
กับชมรมเต้น
ใช่ที่เป็นสาย support
วันนี้จะมายื่นพิจารณาเพื่อให้
พี่มินยืนเขาเรีย
ได้เล่น
กระเป๋า
หอประชุมในงาน
ทำไมผมเรืองแสงขนาดนั้นนะ
เฟรม sigma มากเลย
เป็นรถกระเป๋าเลย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกล้ามไปกล้าม
โอ้
ได้ว่า
พี่สาวก็หล่อเลย
ด่านฟ้าโรงเรียน
เราจะได้ขึ้นโชว์วะ
มันแลดู
ได้ขึ้นอยู่แล้ว ถ้าชมละครอ่ะนะ ได้ขึ้นอีกปีอ่ะ
ถ้าชมรมดนตรีกับเต้นมารวมขนาดนี้ถ้ายังไม่ได้อีกนะ
ถ้าปีนี้ยังไม่ได้
ออโต้
อโปวีนแน่
เฮ้ยอโปเหมือนซ้อมลีกเลยเมื่อกี้
ใช่ฟ้าสวยมากใครเพิ่งร้อง
ฮะ
พี่มี
จริงๆใช่ปะ
พี่มีวิ่งเป็นคนแรกเลยเมื่อกี้
เพราะอะไร
โอ้
ซีโร่
ปล่อยคิวเขาจับลงอย่างเงี้ยเฮ้ย3 2 1คิว
หล่นหล่นหล่น
รู้สึกว่า
magic moment มาก
ใช่อะ
ดูแล้วเป็น
ไม่ใช่
ครับผม
อยากดู
ถือว่าเป็น teaser ที่นานที่สุดตั้งแต่แบบ
อ่าถูกถูกถูก
เพราะมันคืออะไร มันคือ prologue
Prologue
ใช่
บทนำนั่นเอง
teaser คือปล่อยคิวลกว่าตอนเมื่อกี้
ใช่ จริงๆมันมี
ปล่อย
standby อยู่เลย
อ๋อ
อ๋อ
จริงไหมเนี่ย
คือความจริงตอนเนี้ย
แล้วก็บีบนกยังไงหรือว่า
คือตอนนั้น
แต่ชิว
ผมอะอยู่ข้างหลังแล้วผมมาเห็นเขาว่าถือนก
เออ
ก็โยน
ไม่เขาวางวอลไว้ตรงนู้นแล้วก็
อ๋อแค่แล้วก็บิน
ว่าเวลาโยน
เจียน language
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เราชมรมดนตรีกับชมรมเต้น วันนี้จะมายื่นพิจารณาเพื่อให้ได้เล่นที่หอประชุมในงานเทศกาลครับ เฮ้ย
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 ไอ้ซีนนี้ดิ
อโปโลเป็นพันครั้ง
เจ็บเข่ามันอ่ะ
ละครได้เล่นอีกแล้วว่า
ไปยืนกันเป็นแก๊งมากเลยอ่ะ
ไอ้นี่ MV มันใช่ไหม
เศร้าเลย
เศร้าเลยอ่ะ
ช่างมัน
อุ๊ย
เราก็เล่นกันในห้องเรียนนี่แหละ แย่งซีนพวกชมรมละครกันเลย
งงจริง
ตอนนั้นเจตลกมาก
เคยคิดว่าเราเข้ากันได้ทุกอย่างใจแทบจะเข้ากันได้แค่เห็นต่าง We'll get along, we'll face it all, nothing could go wrong.
นี่ออฟไฟแล้วนะ
เคยว่าอนาคตก็ให้แสงไกล
มีลมสองอันยังไงต่อ
แค่เดียวครับแค่เดียว
แต่ผมมีอันเดียวครับ
น่ารักว่ะ
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็ไม่เป็นอย่างเดิมมีแต่คำถามที่ตัวฉันนั้นกลับไม่เข้าใจทำไมเรายิ่งคบแต่กลับยิ่งไม่รักยังอยู่กันไปแต่กลับไม่เคยไม่รู้ใจในตอนนี้
เราจะ
เกิดอะไรกับความสัมพันธ์ของเราตอนเราแรกพบกันเป็นวันแรกรัก
น่าสบายทำไม
บอกกันที
อ่ะตอนนั้นพี่แป๊ะร้องไห้เหรอ
เอ้ย วาร์ปได้
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกลับไม่เป็นอย่างเดิมมีแต่คำถาม ที่ตัวฉันนั้นกลับไม่เข้าใจทำไมเรายิ่งคบแต่กลับยิ่ง
อันนี้
โอ้ยใครเตะวะ
เฮ้ยเขาจับมือกันได้ ตังไม่ยิ้มเลยอ่ะ
โห
เฮ้ยผมชอบเพลงนี้มาก
มาแล้ว
เอาละไว้โชว์ไว้โชว์
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยย้อนย้อน
เอ้ย
ขนลุกอ่ะจะร้องไห้
เพราะเมื่อยิ่งคบเราก็ยิ่งไม่รักกัน
อุ้มจีซังโซเซ
เฮ้ยกูจะร้องไห้นะ
พวกแกก็มีความสุขดี
ขนลุกอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ช่วย อยู่ support พวกแกทุกคนแบบนี้ ดีที่สุดแล้ว จริง
อ๋อมือฉันเอง
เฮ้ย
สวัสดี
ดีโคตรซึ้ง
ดีมาก
โคตรกินใจ
ทิชชู่มาทิชชู่มา
ใครร้อง ดีใจไงที่มันออกมาดีขนาดนี้
เออ
ดีมากอะจริง
มากซึ้งอะ
เออ
หลุดไปเลยเนี่ยพูด
ที่ทำถึงอ่ะ
เล่นดี
อืม
โอ้ยขอเซกับตีซ่าแล้วบอกเลยว่า center เพลงนี้เนี่ยคือ ที
ตาด้วย
ตีซ่าทุกคน
เออ
เป็นการแสดงครั้งแรกที่ฟังได้เล่นแบบจริงจังครับผม
อ่ะเรา
ในฐานะพระเอกเนี่ยมีแบบชอบซีนไหนไหม
ซีน โอ้
เยอะเลย
จริงๆเยอะมาก แต่ว่าซีนที่รู้สึกว่าออกมาแบบสวยกว่าที่คิดคือไอ้ตรงซีนที่วิ่งวิ่งใน
ใช่ใช่ใช่
glitter glitter มาจากไหนอ่ะ คือเขาโยนเหรอ
เขาไม่เขามันไม่ปล่อย
มันเป็นปล่อย เอาจริงในตอนวิ่งอยู่อะคือเสียงดังมากแล้วมันจะมีหลาย take ที่แบบหนีตามเยอะมากๆคือจริง ๆ ตอนแรกที่วิ่งอ่ะมันเห็นภาพแล้วนะว่าทุกอย่างมันจะเป็นยังไง เพราะว่าที่เขาจัดซีนมามันดูแบบทำให้เห็นภาพได้เลย ว่าวิ่งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบแต่ว่าพอมาเห็นภาพจริงๆมันสวยกว่าที่คิดแบบเยอะมากแล้วยิ่งแบบ slow อีกอะ
ใช่ใช่ใช่
จริงจริงจริง
ตอนนั้นเห็นใน playback เขาวิ่งอะไรกันอ่ะดูสนุกมากเลย สวย
อยากไปวิ่งอ่ะ
อยากไปวิ่ง
จริงๆฉันก็ตกใจ
ตกใจมากค่ะที่
แต่ซีนเมื่อกี้ยากนะเพราะว่าพี่เขาต้องแบบหมุนให้มันแบบตรง timing อะ
ใช่ใช่ใช่
มาปังปังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละคนชอบซีนอะไรกันบ้าง
เอออ่ะมาฝั่งนี้อ่ะ
จริงๆชอบทั้งหมดแต่ว่าซีนที่โถงเป็นซีนที่ตอนนั้นอ่ะก็คือเราเข้าซีนเหมือนกัน แล้วก็ได้ดูไปนั่งหน้ามอตอนที่จีซังเล่นฮะแล้วก็ตอนนั้นเหมือนร้องไห้ออกมา เพราะว่าเฮ้ยมันดีอ่ะมันดีแล้วก็จีซังเล่นดีด้วย แล้วก็เหมือนตอนที่ฉากอีกฉากก็คือที่จีซังร้องไห้ที่แป้งจีแบบว่ามาเราอันเนี้ยที่จีซังบอกว่าไม่เป็นไรเราอันนั้นคือดูเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าจีซังเล่นดีจริงๆตอนนั้นอ่ะบรรยากาศตอนนั้นคือเงียบมากแล้วก็รู้สึกว่าดีรู้สึกภูมิใจกับจีซังมากๆคือพูดกับจีซังไปหลายรอบแล้วก็จะพูดอีกว่าจีซังแบบเก่งมากฮะ
เก่งมากเก่งมาก
พอแล้วไม่พูดแล้วเดี๋ยวร้องไห้
ไปต่อที่พี่มิน
พี่มินสิพี่มิน
ครับผมชอบซีนจะกางร่มแต่ร่มตกตอนแรกเหมือนซีนนั้นจีซังบอกว่ามันจะต้องเป็นแบบแค่กางร่มออกมา แต่จีซังยังไม่เคยได้ลองกับพอบร่ม แล้วพอสะบัดปุ๊บร่มหล่นเลย ซึ่งแบบผมรู้สึกว่ามันส่งเสริมแบบบุคลิกตัวละครนี่นะรู้สึกว่าอะไรก็ไม่เป็นใจสักอย่างเลยเนี่ยมันทำให้มีแบบเขาเรียกว่าอะไร feeling ในการดูมากขึ้นเป็นอะไรนะที่อเล็กบอก
Magic moment
ใช่ magic moment
ของอเล็กอเล็กชอบซีนที่เราทุกคนวิ่งมาดูแป้งจีในละคร
แล้ว
ตอนจบที่แบบว่าซังร้องไห้ แล้วก็มองแป้งจีแล้วแป้งจีก็ร้องไห้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นผมไม่อยู่ เพราะว่าผมกลับก่อน ก็เลยแบบว่า เป็นครั้งแรกที่เห็นแล้วรู้สึกชอบมาก แล้วก็รู้สึกโหซังเก่งมากอะแบบสุดยอด ดูแล้วอินตามมากๆเลยครับก็เยี่ยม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 ทั้งคู่เลยทั้งแป้งจีทั้งจีซังเลย
ครับสำหรับผมนะครับ จริงๆ ผมชอบภาพโดยรวมทั้งหมดของ MV นี้ครับ แล้วก็ชอบความที่มันเป็นแบบนักเรียนไทยอะครับ มันทำให้คนที่ดูรู้สึกแบบนึกถึงตัวเองตอนแบบบางคนอาจจะเรียนอยู่แล้วมีความรักอะไรก็อาจจะ relate กับอันนี้ได้ ใช่แล้วก็จริงๆซีนที่ชอบอะครับ ก็จะชอบซีนที่พวกเราซ้อมกัน มันตอนทำอะครับ ผมรู้สึกว่ามันแบบสนุกมากเลยอะแบบมีพี่แป้งจีคอยถ่ายอย่างนี้ แล้วก็ถ่ายเดินวนไปวนมาแล้วเราก็เต้นเต้น
เราเล่นดนตรีจริงด้วย
ใช่
เต้นจริงด้วย
คือเราเล่นจริงโดยที่แบบมีคอร์ดมีโน้ตจริง ๆทำจริง ๆ หมดเลยครับ คือมีใครทำอะไรบ้างนะ
นักดนตรี
นี่เราแบ่งสองชมรมมีชมรมเต้นอะใครอยู่ชมรมเต้น
นี่อยู่ชมรมเต้น
แต่ยกเบอร์เกิน
ซึ่งชมรมเต้นก็ต้องซ้อม choreograph หมายถึงว่า blocking ใหม่
ใช่ทำ blocking ใหม่กัน
แล้วก็มีชมรมดนตรี
ใช่ชมรมดนตรีมีใครบ้าง
ที่เหลือเลย
นักเรียนคนที่หนึ่งอ่ะเอาไม่ใช่เฟรมฝั่งโน้นครับคนใส่แว่น
มือกลองครับผมเป็นมือกลองครับ
อภิชี
เป็นอะไร
เป็นมือกีตาร์ครับ
อ๋อพี่แม่ดอก
มือเบสครับ
เออ
มือเมดแล้วเมื่อกี้
อ่ะพี่จีซัง
เป็นนักร้องกับมือกีตาร์ครับ
เออ
ครบแล้วเนี่ยอเล็กซ์เป็นมือคีย์บอร์ดครับ
น้องเฟรมตีกลองสะบัดชัย
คือเราบอกว่าไปเรียนกันจริงหมายถึงว่าทั้งเต้นก็ต้องซ้อม blocking ใหม่
ใช่
ดนตรีก็ต้องเล่นจริงไม่ได้มีการ lip sync แต่ใด
คือเหมือนว่าถ้าอยากไปเห็นนะครับก็สามารถไปดูใน vlog behind the scene ได้นะครับมีพวกเราไปซ้อมกันจริงๆเลยครับ
ก็มีตีคอมบ้าง
มือคีย์บอร์ดก็เล่นบ้าง
เอียพังเอียพัง
เอียพังตลอดเลย
ไม่เอีย
ครับผมโบชอบซีนที่พี่แป้งจีอ่ะเขานั่งอยู่แล้วเขาก็บอกว่า เราจะปฏิเสธชมรมละครนะ แล้วก็จะมีพวกเราอีกอยู่ข้างหลัง
เย้
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้เย่นะตอนนั้นเราบอก
ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยไม่เป็นไรไปเลย
ไม่เป็นไร
เราเป็น feel เหมือนเราให้กำลังใจพี่เขาแล้วก็บอกว่าไม่ต้องปฏิเสธเราไปต่อเลยอย่างเงี้ยไปเข้าชมรมละครเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เป็นสิ่งน่ารักน่ารักตรงนั้นครับ ชอบมากเลยครับ
ครับ ครับผมชอบ MV นี้โดยรวมทั้งหมดเลยเพราะว่า รู้สึกว่า MV เนี้ยชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีความแตกต่างจาก MV อื่น ตรงที่อะไรมันคือเหมือนแบบ mini movie ป่ะเป็น short film มินิด้วยความที่แบบว่าทั้งเรื่องอ่ะมันเป็นเนื้อเรื่องที่เน้นคนสองคนเลยไม่ได้แตกต่างจากแบบว่า MV อื่นที่ทุกคนจะมีเนื้อเรื่องของตัวเองมี story ของตัวเอง แต่ว่าอันนี้เหมือนทุกคนอยู่ใน story เดียวกันที่มีบทนำโดยแบบ พี่ซังกับแป้งนี่ครับก็เลยรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษแบบว่าเป็น MV ที่ดูแล้วแบบว่าฮะจบแล้วเหรอ เพราะว่าเหมือนแบบว่า invest แบบว่าเหมือน
อยากดูต่อ
ใช่อยากดูต่อเหมือนแบบมันเป็นเรื่องราวที่แบบเอาใจเข้าไปอยู่ด้วยแบบว่าตั้งใจดูแบบพยายามเก็บทุกรายละเอียดเพราะว่าอยากรู้ว่า สุดท้ายเรื่องนี้มันจะจบยังไง ซึ่ง สุดท้ายมันก็ไม่ได้มีจบแต่ตัวปะ
ใช่
ใช่
อันนี้คือจบ
ปลายเปิดก็อยากแบบให้ทุกคนไปคิดใช่ครับ
Thinking about you all day all night
ครับผม
ใช่ครับ
ชอบเลยอ่ะ ครับผมก็น้องเฟรมนะครับ มีทั้งหมด 3 ซีนนะ ที่ชอบเอาจาก prologue ก่อน ผมอ่ะไม่เอา prologue ละกัน ผมเอาจาก MV ก่อน คือเปิดหัวเลย เปิดหัวมา MV เลยเป็นซีนที่พี่แป้งจีลุกขึ้นมา แล้วบอกชมรมมันไปเลยอันนั้น
ตลกตลก
เพราะว่าตอนถ่ายคือแบบว่าเราถ่ายกันหลายรอบแล้วก็ มันมีบาง take ที่พูดแบบว่าถูกเป๊ะๆกับ take เนี้ยที่แบบว่าจะมีความพันนิดนึงแล้วมันรู้สึกว่ามันน่ารักดีก็เลยชอบมากครับ แล้วก็อีกซีนหนึ่งนะครับก็คือเป็นซีนที่พี่ซังกำลังร้องไห้ บวกกับตอนที่พวกเราแบบว่าเดินเข้ามากำลังแบบ หารูเข้ามาดูพี่แป้งจีแสดงชมรมละครนะครับ ใช่คือมันสวยอะซีนมันสวย เออ พี่ซังก็ inner ดีไงเออแบบน้ำตาแล้วเราพี่ซังกับพี่แป้งจีรับส่งกันคือแบบว่าตอนนั้นดีมาก แล้วก็อีกซีนหนึ่งนะครับ เป็นซีนที่หลังจากเขาร้องไห้กันเสร็จแล้ว ต่อเนื่องกันเลย เป็นซีนที่พี่แป้งจีคุยกันบนดาดฟ้าว่า เราอยู่ support พวกแกอย่างนี้ไปจริง ๆ มันก็ดีอยู่แล้วนะ
คุยกับใครอ่ะไม่คุยกับใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอะชอบครับผม โดยรวมชอบทั้ง MV ชอบทั้งเพลงเลยครับ
ชอบ
ชอบนางเอกครับ
ชอบนางเอกเลย ผมชอบซีนปล่อยคิวนกครับผม อันนี้มันมีตั้งแต่ teaser แล้วปะมันมีผมรู้สึกว่าซีนนี้ timing มันดูธรรมชาติอ่ะ ดูแล้วนกเขามีร้องมีอะไรด้วยก็รู้สึกว่าเขาดูรู้คิวดี แต่ว่าสิ่งที่ชอบผมว่ามันเป็นความธรรมดาที่ มันพิเศษอ่ะ มันดูแล้วมันกินใจอ่ะมัน touch ใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกซีนคือซีนตอน มาร้องไห้ตอนสุดท้าย เพราะว่าผมไปนั่งดูที่มอมา แล้วก็รู้สึกว่า take นี้แหละ แล้วก็คือ take แรกอะทุกคน
ใช่ทำได้ take เดียว
ก็คือ take เดียวที่ผมรู้สึกว่าอันนี้แหละดีที่สุดแล้ว ผมก็เลยบอกว่า cut
อันนี้เป็นพี่
หยอกหยอกหยอกอะไรเสียงพี่กิมนี่ อ๋อผมชอบสองซีนนี้รู้สึกว่าดีครับ perfect ครับมันเก่งมันเก่ง
ยังไง
ครับก็ข้ามไปที่พี่จีซังเลยครับว่าชอบซีน ของผมชอบซีนคล้ายๆไม่ใช่คล้ายอันเดียวกับเฟรมคือซีน no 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 ตื่นเต้นคือซีนบนดาฟ้า
ด่าฟ้า
ด่าฟ้า
ด่าทำไม
ด่าน
ท้องฟ้ามันสวยเนาะ
ใช่ถูกต้อง คือด้วยความที่มันอยู่บนด่านฟ้าแล้วมันมีความแบบ
ด่านฟ้า
ด่านฟ้า
เอาด่านเหรอ
ดาด
อันนี้ก็พูดด่านฟ้าเหมือนกัน
ดาดฟ้า ดาดฟ้าครับผมก็คือด้านบนจะแบบว่าคือซีนมันคือซีนที่พี่ซังนั่งคุยกับพี่แป้งจีแล้วผมถามว่าทำไมชอบซีนนี้ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนแบบอยู่ด้านบนนั้นแล้วตัวผมรู้สึกว่ามันดูเป็นความสบายใจดีกับการที่แบบว่าสองคนแบบว่ามานั่งคุยเปิดใจกัน แล้วแบบว่าด้วยความที่ท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกอยากไปยืนอยู่ตรงนั้น อยากไปนั่งแบบเล่นอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่ามันสวยมากเลยผมแล้วก็รู้สึกชอบซีนนี้เป็นพิเศษมากๆเลยครับ
แบบว่าจริงๆเรา support เธอก็ดี
แล้วก็โปรดิวเซอร์เพลง
ใช่
พี่ปนด
พี่ปนดเกสโนวาครับ
แล้วส่วน MV ที่สวยๆขนาดนี้นะครับต้องขอบคุณพี่กิม
พี่กิม
ก็คือเพลงช้าเพลงอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มี choreograph บอกเลยว่าเพลงนี้เราเต้นฉ่ำเลยนะครับ
choreographer ของเพลงนี้ของเรานะครับ ก็คือพี่โซฟี่นั่นเอง
คุณเจรู้สึกยังไง ที่ได้รับบทใส่ชุดซอสมะเขือเทศ
เฮ้ยบทหลักเลยนะเนี่ย
บทสำคัญเลยนะเนี่ย
บทหลักเลยนะ
ไม่มีซอสมะเขือเทศดำเนินเรื่องไม่ได้
คือผมไม่รู้หรอกว่าผมจะได้ใส่ได้ไงไม่รู้ ผมไม่รู้ที่มาที่ไปแต่ว่าพี่กิมเดินมาบอกว่า ใครใส่ดีวะเฮ้ย เจ๊มา เจ๊นี่ ลองใส่ดูโอ้ยเท่ว่ะไปยืนตรงนู้นเลยไปยืน
ออกเยอะเลย
ชมรมอะไรวะตอนแรกผมอยู่ชมรมทำกับข้าวกับอาโป อันนั้นเขาก็ acting แบบทำกับข้าวอะไรเป็น feel เชฟ
มันก็ใช้
ผมเป็น feel แบบมาสคอตที่แบบว่าคอยเรียกแบบเด็กๆเข้ามาเอ้ยมาชมรมพี่มีขนมนะอะไรอย่างงี้
ถูกโฉลกกับสีแดง
สนุกครับการเป็นชุดมะเขือเทศมันเฟี้ยวครับผมแล้วเหมือนมีอีกสองคนที่เพิ่งเคยแบบ
ใส่ชุดนักเรียนไทย
นั่นคือแมดโบเป็นไง
เป็นไง
ครับผม ใส่ชุดไทยครั้งแรกนะครับ
นักเรียนไทย
ชุดไทย
ชุดไทย
เป็นไงเป็นไง
ครับผมรู้สึกว่าผมได้กลายเป็น เด็กไทยอย่าง 100% นะครับไม่ใช่ลูกครึ่งนะครับผม
แล้วพี่โบว่าไงครับ
ปกติเขาเป็นยังไงกับกางเกงขายาวอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันก็ feel เดียวกันแหละครับผมบอกว่าชุดนักเรียนแต่ว่าแค่แบบสีเนี้ยไม่เคยเฉยๆแบบว่าไม่เคยใส่กางเกงขาสั้นขนาดนี้ แล้วก็ไม่เคยใส่เสื้อเชิ้ตครับผมปกติโรงเรียนผมมันจะเป็นแบบเสื้อยืดครับ ใช่แต่ว่า
ผมมันไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะผมก็ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นแค่คนละสี
ไม่ต่างครับแค่แบบว่ามันรู้สึกต่าง เพราะว่าพวกอ c เซสซอรี่ด้วยพวกเข็มขัดอย่างเงี้ยผมไม่เคยใส่
อ๋อ
รองเท้าอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่รองเท้า
รองเท้านั้นใช่ที่แบบว่า
อ๋อ
รองเท้าเรียนรองเท้า
รองเท้าไม่เคยใส่รองเท้านักเรียนไทยครับผมใช่
รองเท้าแบบนี้เตะบอล
สนุกแต่ว่าใส่สบายนะไม่นึกว่ามันจะใส่สบาย
และยิ่งใครแบบรองเท้าแบบเปิดๆนะพี่ ถุงเท้าต้องสั้นขาดเนี่ยคือ styling
เหยียบส้น
นิ้วโป้งขาด
นิ้วโป้งขาด
ถุงเท้าที่มันแบบว่าสีเทาข้างใต้ปะแล้ว
อ๋อได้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 
เท้าแพนด้าที่แบบขาวดำใช่ไหมถูกไหม
ใช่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 
ใช่ถูก
ใช่
โบเรียกว่าถุงเท้าแพนด้า
เราแพนด้าแล้วน้องๆเรียกว่าอะไร คอมเมนต์กันได้
พี่ซังรู้สึกยังไงครับกับการได้เป็นพระเอกครั้งแรกแล้วมีนางเอก MV ด้วย และการที่คนได้ไปเล่นแบบว่าที่แบบต้องใช้สื่ออารมณ์อย่างเงี้ยมันตื่นเต้นไหมมันเตรียมตัวยังไง
เอ้ย
อันนี้คือแบบอยากจะถามก็ถามได้เลย ขึ้นมาขึ้นมา
เอา โดยรวมเป็นไงกดดันไหม
เอาจริงตอนแรกกดดันมากๆเพราะว่ามันแลดูแบบ มันแลดูใช้มันแลดูใช้แบบศาสตร์ acting แบบจริง ๆ จังๆเลยไงแบบที่เราเรียนมาแต่แบบได้เอามาใช้จริง ๆ จังๆก็ครั้งนี้เลย แล้วก็รู้สึกกลัวนู่นกลัวนี่อะไรไปหมดเลยตอนแรกแต่ว่าพอได้เข้าไปเล่นแล้วก็เข้าไปรู้จักจีซังซันเลวิทยาในชมรมดนตรีเนี่ยคือรู้สึกว่ามันสามารถเอาตัวเองใส่เข้าไปได้แบบ adapt แบบใส่ตัวเองเข้าไปได้มันเลยรู้สึกว่าหาอะไร relate กับตอนมัธยมได้แล้วก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นไปเยอะมากๆแล้วก็บวกกับว่ามีคู่หูแป้งจีบอกว่าเป็นคู่เล่นที่รับส่งกันแบบดีมากๆครับแล้วก็คอยช่วยกันตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบซีนอารมณ์อะไรก็จะมาแบบคอยยืนหาวิธีแบบช่วยให้อีกฝ่ายแบบแสดงออกอารมณ์นั้นได้แบบมันจะมีซีนที่ แป้งจีร้องไห้ไม่ออกซังก็จะพยายามแบบบิ้วโกรธให้แป้งจีแบบร้องออกในซีนสุดท้ายที่แบบซังกลัวว่าซังจะร้องไม่ออก เหมือนก็คุยกับพี่กิมให้แบบแป้งจีไปอยู่ข้างบนแล้วก็แบบยืนคุยกันด้วยแบบสายตาแล้วมันก็แบบปั้งกันหมดเลยแบบร้องไห้ได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็บอกว่า MV นี้ทำให้ได้รู้ด้วยว่าแบบมันพลิกความคิดเกี่ยวกับแบบ acting ไปด้วยว่ามันสนุกกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆใดทุกคนที่ทำให้เรื่องราวของซันเรย์วิทยาแบบเกิดขึ้นมาครับ
เราได้เคยเพิ่งร่วมงานกับพี่กิมด้วย
ใช่
เป็นไงอาซังเราเจออยู่คุกคีกับพี่กิมเยอะสุด
อ๋อก็ถูก
พวกผมสนุกครับ
พวกผมก็สนุกเหมือนกัน
พี่กิมเป็น entertain ฮา
จริงครับ
ใช่
แต่นี่เขาคุกคีสุดเลยเขาได้รู้แบบเบื้องลึกแบบ inner
คือพี่กิมอะเคยบอกซังก่อนจะเข้ากองว่าเหมือนมันจะมีคนสองประเภทเหมือนประเภทที่หนึ่งอะคือจะบีบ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 ระหว่างที่เล่นไปด้วยประเภทที่สองคือจะบีบแล้วเข้าไปเล่นเลยแล้วเหมือนเขาบอกว่าซังอะเป็นประเภทที่สองเขาก็เลยจะเรียกซังมาแบบคุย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 ตลอดก่อนจะเข้าซีนทุกครั้งเลยก็เลยรู้สึกว่าแบบการเข้าซีนในแต่ละครั้งมันง่ายขึ้นมากๆแล้วก็รู้สึกเห็นภาพขึ้นมากๆพอมีพี่กิมช่วย ครับ แล้วก็รู้สึกว่าพี่กิมจะเป็นคนที่ละเอียดมากๆ กับแบบทุกๆซีน เป็นคนที่ไม่ได้ดุแต่ว่า strict อะแล้วแบบผมชอบมากเลย เป็นคนที่ตั้งใจมากๆครับ แล้วก็ในเวิร์กช็อปอะไรต่างๆ นานาแบบรวมถึงเข้ากองอะไรอะแบบทีมพี่กิมกับพี่กิมก็ช่วยช่วยสั่งแบบไปเยอะมากๆเรื่อง acting ก็อยากขอบคุณมากๆครับ ครับก็ฝากเรื่องราวของซันเลวิทยาของพวกเราด้วยนะครับ ใน MV ยิ่งคบยิ่งไม่รักที่สามารถดูได้ใน YouTube Tada Labels นะครับ แล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform เลยนะครับ แล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะครับ dice.sunlay dice_sunlay ครับ
ครับผมบอกเลยว่า
อ๋ออ่ะเขาจะพูดก่อนอ๋อน้องมินเชิญเลยครับเดี๋ยวพี่ต้องรอปิดรายการ
เมื่อกี้จะบอกว่าตามโซเชียลมีเดียพวกเราได้เพราะว่าหลังจากแบบเพลงปล่อยไว้เนี่ย จะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำให้ดูอีกแน่นอน รอติดตาม รอติดตาม ใครจะมีเต้นลงติ๊กตง TikTok หรืออะไร สามารถไปส่องกันได้ครับ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับชีวิตของเด็กหนุ่มทั้ง9คนวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจริงๆที่มาร่วมรายการคิวยากมากเลยพี่
รายการชื่ออะไรนะครับรายการชื่ออะไรนะ
ทอล์กกับเจ
เปลี่ยนไปเรื่อย
ครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆน้องไดพี่ติดตามอยู่ ซิงเกิลที่แล้วก็เพลงบังอะไรนะ
แบง
แบง
ครับแบง
ท่าเต้นดีมาก พี่ชอบวงนี้มากเลย ขอบคุณมากๆน้องๆขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวเอ้ยแต่เหมือนว่าจะต้องพูดอะไรไหมพี่เคยดูในคลิปแบบ YouTube
ฝากผลงานเนาะ
เดี๋ยวเอาไมค์ให้น้องน้องชื่อ
พี่อยากพูดไหมครับ
ไม่เป็นไรพี่ให้น้องพูดดีกว่า
ให้ฝั่งนั้นบ้าง
ให้แฟนๆมาหมี่เขาได้แบบว่าแคป
ครับผม และสำหรับเลิกงามยามดีวันนี้ ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you บ๊ายบาย
พวกเราซันลีวิทยา
ซันเลวิทยาพูดพร้อมกัน
เราไม่ยอม
ซันเลวิทยาซันเลวิทยาพวกเราซันเล
เราจะดำเนินการ
ทำไมเรายิ่งคบแต่กลับยิ่งไม่รัก ยิ่งอยู่กันไปแต่กลับเหมือนคนไม่รู้จัก ในตอนนี้นั้นเกิดอะไรกับความสัมพันธ์ของเรา